เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดราคาหนึ่งหมื่นสองพันค่ะ
สามหมื่นเก้า ง้อค่อนข้างจะหนังหนาค่อนข้างจะใหญ่แข้งขาใหญ่ นะครับปีหกเดือนครับ นะครับสองหมื่นเก้าพันครับพี่น้องครับต่อรองได้นะครับเป็นแม่สาววัยเก้าเดือนนะครับเป็นงัวแม่สาวหน่อยครับวัยจักเดือนครับ
ปล่อยสี่เดือนค่ะ
วัยสี่เดือนครับอ้วนมันเป็นหมูพี่น้อง นะครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดราคาหนึ่งหมื่นสองพันค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพันนะครับต่อรองได้ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ เช้านี้ครับพี่น้องครับบรรยากาศแดดดีแห้งนะครับพี่จ่าปทุมราชครับ พาพี่น้องครับมาเบิ่งงัวแม่สาวสามตัวครับมาอยู่กับพี่พรครับสวัสดีครับพี่พรครับ
สวัสดีค่ะ
พี่จ่าเอาหญ้าให้เพิ่นกินพี่น้อง <laughs> เป็นงัวแม่สาวนะครับพี่น้องเอ้ยบรรยากาศเช้าๆครับตอนนี้สามโมงเช้า มื้อนี้กะมีงัวแม่สาวมาแบ่งปันสามตัวเนาะพี่พรเนาะ
ค่ะ
ราคาหลักสามหลักสองแล้วก็หลักหมื่นครับพี่น้องครับหมื่นกว่าบาทก็มีหมื่นเอ็ดแม่สาว นะครับ อ่าคอกงัวพี่พรครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มีแม่สาวสามตัวครับพี่น้องเป็นบรามันดุผสมนะครับเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันเลยนะครับเริ่มจากตัวใหญ่ๆก่อน นะครับตัวแรกครับเป็นแม่สาววัยหนึ่งปีหกเดือนเนาะพี่พรเนาะ
จ้ะ
นะครับถ่ายสูงนะครับพี่ครับ
สูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบค่ะ
ร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบครับแม่สาวปีหกเดือนนะครับพี่พรเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดราคาสามหมื่นเก้าพันค่ะ
สามหมื่นเก้าขั้นพี่น้องครับสามหมื่นเก้านะครับ สูงร้อยสามสิบเจ็ดวัยปีหกเดือนตอนนี้กะยังไม่ทันผสมเนาะพี่เนาะ
ยังค่ะ
วัยไก่ผสมนะครับวัยสิบแปดเดือน เป็นบรามันดุผสมครับลำตัวยาวดีแข้งขาใหญ่ดี สามหมื่นเก้านะครับ นี่ส่งฟรีกะร้อยกิโลคือเก่าเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
นะครับกีบเรียวกว่าเท่าปกตินะครับคลิปหูดำนะครับจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหว่งครับ เป็นบรามันดุผสมตัวนี้ สูงร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ ราคาหลักสาม ต่อรองได้สามสิบเก้า ค่าทุกค่าทอนประกันให้จักมือพี่ครับ
รับประกันในสิบมือค่ะส่งฟรีร้อยโลจ้ะ
สิบมือส่งฟรีกันร้อยโลอ่ะ โค่นหางคือโผดแต่พี่
<laughs>
ป๊าดโค่นหางนะ โค่นหางใหญ่ <laughs> นี่ครับพี่น้อง สามหมื่นเก้า ง้อค่อนข้างจะหนังหนาค่อนข้างจะใหญ่แข้งขาใหญ่ นะครับปีหกเดือนครับ อ่าหูฟังสายของเพิ่นกับแป๊ดน้อยหนึ่งนิดเดียว ประมาณเส้นหนึ่งนี่ละตรงปลายนิดเดียวเด้อพี่น้อง นี่ครับ เพศดำพ่วงหางดำ เป็นแม่สาวตัวแรกครับ โค่นหางใหญ่ใหญ่พี่น้องเลย ถ้ามันทองนี่คือโบโอ้คือหนาตึบเป็นเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
อ่ะหนึ่งปีหกเดือนนะครับเป็นเชือกแล้ว นี่ครับสนใจโทรมาหาพี่พรได้ ว่าตัวนี้เป็นตะใหญ่เป็นหนาหลายอยู่เด้อพี่ เป็นตะใหญ่กว่านี้หลายหลายแห้งพร้อม <laughs> กีบเล็บขอเท่าปกตินะครับหน้าตาเพิ่น ตอนนี้ ยังไม่ทันผสมครับใบไก่ผสมนะครับ งัวกะสิเริ่มผสมกับสิบแปดเดือนครับปีหกเดือนนี่แหละใกล้แล้ว โคนหางเพชรดำพ่วงหางดำนุ่มสีเต่านุ่มสีเต่าเนาะพี่เนาะ
ค่ะนมสีเต่าค่ะ
ค่าทุกค่าทอนกับประกันให้ครับสนใจโทรมาหาพี่พรได้ สามหมื่นเก้า นะครับต่อรองได้เด้อพี่น้อง ต่อรองได้นะครับ งัวแม่สาว นี่ครับเพจดำโคนหางนี่ใหญ่นะครับพ่วงหางดำเบื้องในลายเป็นชุดแรกครับ สูงร้อยสามสิบเจ็ดนะครับอนาคตร้อยสี่สิบห้ามีครับงัวตัวนี้ กินข้าวสอบก็ยังพี่สอบเนี่ย
โอ้ยเพิ่นไปไต่จีนูนเมื่อคืนนะคะ
โอ้
ก็เลยตำจีนูนใส่บักม่วง
ได้บ่จินน <laughs> ผมถาจอบจะไปไปไต่อึง
ค่ะ
ตกบ่แห้งก็เพียฝนกันเลย อ่ะสามหมื่นเก้าพี่น้อง นะครับต่อรองได้สามหมื่นถอยนั่นโทรมาต่อเอา ปะต่อไปครับไปเบิ่งแม่สาวราคา ลักสองครับบัดนี้ ตัวที่สองครับเป็นงัวแม่สาวครับวัยเก้าเดือนครับพี่น้องครับ นี่สีแดงๆงามๆเลยตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดราคาสองหมื่นเก้าพันค่ะ
สองหมื่นเก้าครับพี่น้องราคา แบ่งปันงัวแม่สาว นะครับสองหมื่นเก้าพันนะครับต่อรองได้คือที่กินหญ้าพวดๆเลยอีหลาเลย นี่ครับคนเหียนดีครับพี่น้อง ครับ มันสู้ตายเปล่านี่กินหญ้า หึ ตัวคือสู้ตายครับแต่
อืม
<laughs> คลิปหูดำครับจมูกดำ สนเข้าเราพี่ยั่งเนาะ
ยังค่ะ
ใส่คุ้มไว้ นะครับ ปันจับจุหมองนั่งทับครับพี่น้องครับอ่างลึกดี แม่สาววัยเก้าเดือน อ่างลึกๆจังสี่นะครับเหลี่ยมยบๆพี่น้องคน อ่ะนะครับกีบเล็บกว่าเท่าปกติสองหมื่นเก้าพัน ต่อรองได้เนาะพี่เนาะ
ค่ะต่อรองได้ค่ะ
ส่งฟรีกะร้อยกิโลคือเก่า ที่หากินหญ้าท่านเด้ นี่ครับอ้วนดีอยู่เนื้อหนัง อ่ะเพจเพิ่นสีดำนะครับ นี่ลังเพิ่น พ่วงหางดำขาทกขาถอนประกันให้ อ่า สิบมือ
จ้ะ
เพิ่นเป็นเชือกแล้วบ่
เป็นราคาเริ่มทกได้ล่ะ
เริ่มเก่งแล้ว
ค่ะ
ใบเก้าเดือนพี่น้องนะครับใบเก้าเดือนนะครับ พ่วงหางดำกีบเล็บขอเท่าปกตินะครับนุ่มกับสีเต่าเนาะพี่เนาะ
ค่ะนมสีเต่าค่ะ
อ่ะ ผู้ใดหางงัวแม่สาวนะครับ บางท่านก็ว่ามีงัวตัวเดียวงัวห่างตัวเดียว บ่มีหมู เอางัวไปเป็นหมูครับพี่น้อง นะครับสองหมื่นเก้าพันครับพี่น้องครับต่อรองได้นะครับเป็นแม่สาววัยเก้าเดือนนะครับ อนาคตสองปีก็สิใหญ่ขึ้นอีกหลายเนาะพี่พรเนาะ
จ้ะ
นะครับท่านใดครับมีงัวตัวเดียวนะครับมีแม่ห่างแม่หรือซื้อมางัวตัวเดียวครับมันหวนพี่น้องเอาไปเป็นหมูกันนี่ครับ ผมว่า น่าสนใจอยู่งัวลักสองสองหมื่นเก้า นะครับเครื่องดำนะครับ วัยเก้าเดือนอนาคตก็สิใหญ่ขึ้นหลายครับ นะครับซื้อไปเป็นหมู่กันงัวสาวหน่อย สดดีนะครับ อ่ะเครื่องโบดเครื่องดำนะครับ ตัวต่อไปครับพี่น้องครับเป็นงัวแม่สาวหน่อยครับวัยจักเดือนครับ
ไว้สี่เดือนค่ะ
วัยสี่เดือนครับอ้วนมันเป็นหมูพี่น้อง นะครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดราคาหนึ่งหมื่นสองพันค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพันนะครับต่อรองได้ครับพี่น้อง หนึ่งหมื่นสอง งัวตัวนี้คือราคาเนื้อกับบรุบแม่นบ่พี่แต่ว่าเขาบ่อยากขาเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
<laughs> บ่อยากเฮ็ดเพิ่นครับพี่น้อง วัยสี่เดือนนะครับอ้วนสีออกกาแฟนะครับ นี่แม่สาวพี่น้องตันจูรูเลย นะครับหูสั้นๆนะครับ จมูกดำจะสิออกเล่ออกแองกัสติละพี่น้องนะครับ นี่เด้อกีบเล็บขอเท่าปกติน้ำรางอู้โผดไหล น้ำรางล่ามไปหอดนุ่มครับหนึ่งหมื่นสองพันนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันต่อรองได้ครับพี่น้องเพศดำพ่วงหางดำ อ้วน นะครับ อ้วน ความสูงเท่าไหร่กันเหรอพูดถึง
ร้อยห้าค่ะ
ร้อยห้าเนาะ
ค่ะ
ร้อยห้าเส้น นะครับเพราะว่างัวเป็นงัวแค่สี่เดือน
ค่ะ
สี่เดือนกว่าๆนี่ร้อยห้าเส้นอนาคตมันก็สิใหญ่ขึ้นอีกนะครับ ขวัญจับอยู่หมองนั่งทับนะครับเป็นสีออกกาแฟครับพี่น้อง แต่ว่ามันก็จะออกเล่ออกก็ยังไงล่ะเอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ออกลีออกกัดไปแม่นค่ะ
คล้ายๆกับงัวเล่เขาจะเป็นสีกาแฟซื่อ นะครับน้ำล่างนี่ไม่ต้องเว้าถึงพี่น้องเบิ่ง นะครับนมเพิ่นเอากีบเรียบกว่าเท่าปกติหนึ่งหมื่นสอง ไม่เป็นหนังสือเก็บไว้เลี้ยงเล่นเลย
<laughs>
<laughs> ครับพี่
จ้ะ
ไว้ซื้อไว้ทิมไว้มันก็สิบ่ใหญ่ขึ้นเป็นหนาหลายบ่ งัวเงินเงินหมื่นนี่ไหม
ค่ะ
<laughs> อ่ะนะครับพี่น้อง หนึ่งหมื่นสองครับแม่สาวเด้อพี่น้องงัวแม่สาว สนใจโทรมาหาพี่พรรถน่าสนใจอยู่ครับซื้อ อ่านี่มันตันดี พันใดมีงัวตัวเดียวครับก็ซื้อไปเป็นหมู่กันนะครับ หรือเอาไปเลี้ยงก็ได้ไม่มีปัญหางัวตัวนี้ นะครับ ตันแห้งไว้สี่เดือนครับค่าทุกกระทอนพี่ประกันให้เนาะพี่เนาะ
ค่ะ รับประกันสิบมือค่ะ
นะครับแม่สาวเนะไว้สี่เดือนสี่เดือนราคา ผมว่าตีเหนือกับว่าลุบหรอกครับแต่ว่ามันก็เป็นแม่สาวไปอยากไปเฮ็ดเพิ่น นะครับเอานี้มาเบิดเหนือนี่
หูแล้วเด้อค่ะ
หูแล้วบ่ <laughs> เฮ็ดเฮ็ดซิปพูดดิบวยเอานี้มาเบิดได้พี่น้องอ้วนแห้ง
แม่น
<laughs> ที่ต้นศาสตร์ครับพี่น้องครับเอาเอาไปเลี้ยงครับ สนใจโทรมานะครับหนึ่งหมื่นสองพัน นะครับต่อรองได้ครับพี่น้องงัว เอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้อีก ให้ลูกให้เต้าไปนะครับเป็นชุดที่สามนะครับของ เสานี่กับพี่พรนะครับ แม่สาวสามตัวนะครับ ย้อนหลังมาอีกตัวนี้กะ อ่าสองหมื่นเก้านะพี่เนาะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็สองหมื่นเก้าพันนะครับต่อรองได้ ตัวนี้ก็ได้สีได้อ่างลึกนะครับได้ความใหญ่เอาราคา ถือใจมักตัวใดกะโทรหาพี่พรได้นะครับ ตัวแรกก็สามหมื่นเก้าตัวนั้นเล่นใหญ่ นะครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มักถึกใจตัวใดกะ เลือกเอาตามเงินพี่น้องกันละ เฟซบุ๊กกะอัมพรบุญสิริ นะครับ เพิ่นมาเพิ่นสิลงเตาตะปีกายพี่น้องเอ้ยแห้งวะล่ะ เอาไว้ซุ้มให้งัวพี่
<laughs> แม่นค่ะ
<laughs> เอาไว้ยุงมันหลาย อ่ะตัวนี้หมื่นสองพันพี่น้องเอ้ยราคานี่อ้วนๆจังสี่หายากก็ได้ครับ แบ่งปันไปเลี้ยงเด้อพี่น้อง <laughs> บ่มีลุบงัวตัวนี้ เฮ็ดจังไดก็บ่ลุบพี่น้องเอ้ย นอกจากมันสิตาย <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่า ปทุมราชครับกับพี่พรนะครับขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ